ครูแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้รายการ Film Channel ที่ติดตามชม วันนี้วันที่สิบเก้าสิงหาคมเวลาสิบสี่นาฬิกา
ครับเราขอกล่าววันนี้นะครับมาในสาย
ที่ศูนย์ฝึกเขต เก้า จังหวัดยะลา ทีมงานขอนำเสนอภาพผู้ใหญ่ใจดี โดยมีท่านประธานกรรมการสงเคราะห์สถานพินิจจังหวัดนราธิวาส ท่านรองประธานธีรยุทธ์เนื้ออ่อน รองประธานกรรมการสงเคราะห์จังหวัดนราธิวาส และผู้ประกอบการในจังหวัดยะลา โรงงานอบไม้ยาง ได้ให้โอกาสเด็กในวันนี้ โดยผู้ประกอบการผู้ใหญ่ใจดีที่รับเด็กและเยาวชนเข้าฝึกงาน
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมนะครับ
ในสถานประกอบการ พร้อมประชุมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ ที่ตั้งใจให้ลูกเป็นคนดีในอนาคต
เพื่อ นะครับ สร้างความเข้าใจ
วันนี้ได้มอบอาชีพให้กับลูกๆเยาวชนที่กระทำพลาดในสังคม
นะครับในการเตรียม นะครับเด็ก
ซึ่งให้โอกาสอีกครั้งเพื่อไปปรับตัวทำงานฝึกงาน
เยาวชนก่อนเข้าสู่สถานประกอบการ
เพื่อออกไปจากสถานที่ฝึก
นะครับ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์
จะได้ประกอบอาชีพในต่อไป
นะครับจากทางท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่าน
มอบคนดีให้กับสังคมไม่เป็นภาระกับชุมชนและสังคมต่อไปเชิญชมครับ
นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ใน วันนี้นะครับที่ เชิญท่านมาวันนี้พร้อมทั้งผู้ปกครองผู้ที่ปรึกษา นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานการศึกษางานพยาบาล นักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยานะครับ รวมทั้งตลอดจนถึงน้องๆนะครับที่เราจะไปฝึกงานนั้นนะครับกฎกติกามารยาทต่างๆนั้นนะครับที่เราจะต้องพึงปฏิบัตินะครับเพราะตอนนี้เหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก้าวเข้าไปสู่ในสถานประกอบการ ท่านคือวัยทำงานแล้วชอบตรงนี้เราจะทำยังไง วิธีปฏิบัติหรือนะครับในการทำงานจริง นะครับเขาทำงานกันยังไง นะครับ อ่าซึ่งนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทั้งท่านกรรมการสงเคราะห์นะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ปกครองนะครับที่เสียสละเวลามานะครับวันนี้เราจะได้พูดคุยนะครับวางกฎกติกาเงื่อนไขต่างๆนะครับเพื่อให้เราตกลงร่วมกันว่ากติกามารยาทที่เราจะปฏิบัติตนนั้นมีอะไรบ้างนะครับเชิญพี่พันธ์ครับ
ประชุมวันนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกเป็นเรื่องของการพูดคุยกับท่านเจ้าของสถานประกอบการ ท่านมีแนวทาง ท่านจะให้ทำอะไร ท่าน มี วันหยุดให้วันไหน หรือมีขออนุญาต เริ่มต้นที่ท่าน ธีรยุทธ์ก่อนไหมครับ น้องมักเกะนะครับ เป็นคนแรกที่นั่งอยู่นะครับ เชิญครับ
ในบางครั้งก็ มันไม่ได้มีตลอดเพราะว่าไม่ใช่เป็นงานเหล็กโดยตรง แต่ว่างานเชื่อมนี่จะเป็นงานส่วนประกอบ ของงานก่อสร้างพวกอาคารพวก บ้านอะไรต่างๆนี่แหละส่วนหนึ่ง เป็นชั่วโมงได้ชั่วโมงละร้อยห้าสิบสองร้อย แต่ละคนประกอบด้วยทักษะหลายๆอย่าง ถ้าเราฝึกผมไม่แน่ใจว่าก็ฝึกให้เป็นงานช่างเชื่อม ถ้าช่างเชื่อมหลายอย่างนะเชื่อมเหล็กหนาเหล็กบางเหล็กกล่อง หรือเชื่อมเกี่ยวกับรถเครื่องจักรกลอะไรต่างๆพวกนี้ เหมือนว่าเด็กฝึกงานทั่วไปนะผมย้ายวันละสองร้อยแล้วก็เบี้ยเลี้ยงอีกหนึ่งร้อย ถ้ามาทำงานเบี้ยเลี้ยงหนึ่งร้อย
เชื่อม มีขับรถโฟล์คลิฟต์ มีก็มีงานหลายประเภทอะค่ะก็ทีนี้ถ้าลูกไปฝึก ส่วนมากที่ไปอยู่ตอนนี้ก็ยังมีพี่รุ่นพี่อยู่นะสองคน ไปไปแรกๆก็เรียกแม่หลังๆเรียกเจ๊เจ๊เจ๊ ทีนี้ลูกลงไปอ่ะก็จะได้ ตั้งแต่ผู้ชายก็จะเป็นคนสอนงานว่าเออบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยส่วนในเรื่องของ ความประพฤติก็ไปกันเป็นทีมอะเนาะเป็นแก๊ง <laughs> ก็ก็เราก็ต้องแบบเออ เราก็ต้องอีกแบบนึงอะถ้าเราไปคนเดียวเรายังไม่มีเพื่อนชักจูงหรือนำอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกไปด้วยกันสามคนเนี่ยลูกก็ต้อง คืออยู่ในอยู่ในกรอบนิดนึงใช่ไหมไม่มีคนใดคนหนึ่งที่จะลากไปแบบเออเดี๋ยวไปไม่ไปวันนี้ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้วันหยุดสองวันก็คือวันศุกร์ไปละหมาดแล้วก็วันเสาร์ อ่าหยุดวันศุกร์กับวันเสาร์สองวันเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยโทรมาปรึกษาได้โทรมาคุยได้อ๋อวันนี้มีปัญหาแบบนี้แบบนี้คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไว้ด้วยนะคะเราได้คุยกันได้เราคุยกันไม่ไม่ได้ไม่มีเบะไม่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยคุยได้ทุกเรื่อง
หน้าที่ของเรานะครับไม่ใช่ว่าไปถึงผมจะนั่งเชื่อมอย่างเดียวครับไอ้สิ่งสกปรกต่างไม่ทำบ้านเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องช่วยกันหมด นะครับอย่างเช่นว่า ถอดเปลี่ยนอะไรรถอย่างเงี้ยถ้าคนไม่พอเราก็ต้องไปช่วยนะครับ ไม่ใช่ผมช่างเชื่อมผมทำไม่เป็นไม่ใช่ คือเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครูถึงอยากจะสนับสนุนนะครับเห็นด้วยนะว่า งานหลายๆอย่างที่เราทำนั้นนะยิ่งยากยิ่งเยอะยิ่งดี
ผู้ใหญ่ใจดี ที่มีอยู่ทั่วเมืองไทย กับคำว่ามีแต่ให้ ฉายาผู้ใหญ่ใจดี เดือดร้อนที่ไหน ก็ไปช่วยเหลือทันที ใจ